ยกที่สองพี่น้อง EP 2ยังบ่ทันว่ากันออกวิดเฮือนวิดซานอยู่ ป้าข้างบ้านแล้วก็โอ้ยนอนอีกก่อนอีหล่าจะคืนสองคืนสิฟ้าวออกไปหยังแล้ว
แม่นแม่นทุกคนบ่มีเวียก
เราบ่มีหมู่นั่นเด้แบบเฮาดนๆเฮาเข้ามานอน
คนบ่ได้อึดเวียกนี่แพ้มัดหัวเอ้า
ลูกหลานเพิ่นเอามาอุ้มมาเล่นแต่ละมื้อแล้วมาลอยในนี่
จ้า
เขาก็บ่อยากให้ออกเลย สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอน
จะให้ใส่นี่ใส่ไปแล้วเพราะอยากถั่วบ่แตก
สวยพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน เบิ่งแหน่เครื่องของเฮาสิหุบครัว
คนเขามาตากมันเด้ฟังมันเด้
ป้า ถุงที่หนึ่ง
เนี่ยกันโซนตะ
เอาเครื่องมาใส่ทางหน้ารถ
เข้าออกพอบอกให้เข้าออกตู้ตู้ไปที่
สี่ สอง
นี่ก็ตาเถื่อไก่ใช่ไหมงอกมันจะเก่งสิ
หาเก็บ
ของสิเหี่ย นะต่อพวกออกมา คือนอกเชือก บอกได้เก็บออกบนเลยเสือกให้อันผูกกันเข้ามานะ
ครัวหนึ่งให้เนาะหม้อแหกแตกกระโปะผู้ ระวังได้ซะ
เจ้าขาเชือกได้ไหม
กระสอบข้าวอีกพะนะ
แล้วก็ ไอ้ ทำมันขาดไปจ้ะ
รถอีพ่อออกคันหนึ่งแล้วอะสิเบิดหรือยังบ่นั่น ยังบ่เบิด ของคนน่ะคนมาหลายมื้อ
มันที่คนเขามาบอก
บัดอันนี้ผัดเอานั่นมือเดียว
โอ้ยกูสิเงาะเด้อันเชือกผูกอันเริ่มมาเขาโพดเขามาที่ขาที่ใช่ โอ้ยเย็นเด้ มานอนเพื่อนแล้วก็บ่อยากออกมันเย็น
ไปดิ
นี่เฮ็ดมันออกมานี่จังบ่เหี่ย นี่
สิบ่โดนบ่
เต็งลงเต็งลงเต็งลงเต็ง
ใส่หน้าสึก อันเรื่องเก่ามั้ง
บ่ไล่เอาน่ะเต็งหั่นเด้บ่มีแนวมาเต็งอีกมีกระตาพักนะ
พักนะใส่อันนั้นรู้จักก็ได้ เครื่องเฮาก็มันสิเจอเนาะ ฮุบกระบอก
หอบกระบ้าน
ยกถั่ว รถไถนี่
มันสลิง
ไม่ได้แต่มันหายหายยังมาติดเลยนะ
คือบอกเอาแม่มาก่อน
มันสิใส่กระตารถกระตาเล็ดหรือมันอยากใส่แต่ไม่ใหญ่เดี๋ยวพวก
กระตาบอนะคือใส่เต็มมาจองคันแล้ว
กระตาใส่หยัง
บอกกระต่ายพักอันนั้นแม่สิใช้รถ
ตารถเธอนั่งใส่หยัง
ใส่เครื่องใส่บ่เต็มบ่สองคันแล้ว
เป็นตาปีน
เออเต็มมาแล้วนั่นนะทงเครื่องก็นั่น
ค่อยเอาเขาแห้งมาใส่ อันนี้จะไม่ปีนเหรอ อืมแล้วก็คุณนะคะ
ถ้วยบ่วงข่วงซ้ำอยู่เฮือนก็มีอยู่นาก็อยากออกไปใส่บาทนี่
เพื่อนก็อยากอยู่ที่หน้าก็อยากอยู่
เห็นบ่คนหลายบ้านมันบ่ดีเลย
เมื่อย ไม่เป็ดคือบอกเอาไว้อีกไม่บอก
มีเขียนติดแล้วเขียนติมาละใช่ไหม เราดูมันติดใส่ ให้นะบ่เหมาะเนาะ เดี๋ยวนะออกมาหดอยู่
จะซื้อมาแล้วก็บอกใส่ แต่ว่า จะตีเวน
เอามาหาใช้ตอกมามัดอันนี้
ป้าดีแม่ก็ใส่อีกเลย
เป็นบ่ได้มีแนวนักดอกหาตอกหาพานนะ ตอกก็บ่มีพานก็บ่มีมัน
กะว่าบ่มีแล้วนะ
โอ้ยบ่ได้ชอบแก่มันก็โพดมาเนาะ ลวดๆเละๆก็บ่มีบ่ มีมามีดตัดนี่มีดอยู่นั่นนะ
อันนี้มันล็อกบ่ได้บ่แซง โอเค มันรัดกล่องไว้
เอาเมียนมัดอีกคันนั้น เป็นอยากกับมีน้ำมัด
นี่
กระต้าน้อยนะแม่ก็สิใส่เข้ารถกระต้าใหญ่ก็ใส่หน้ารถ
ตายให้เฮาทิ้ง
บ่ขนเครื่องมาหั่นเด้ ทิ้มบ่ใส่อันนั้นบ่กูว่าสิจุเพราะว่าสิเอาเพราะยังตั้งหมอกเลย
เฮ็ดได้เลย
มันคือบ่ปกนะ
เดี๋ยวสิเนี่ยติดเขา เออ ชึ่งอยู่หั่นแล้ว
อ้าว
ชึ่งก็ได้
ธงอันนั้นมันหอยใส่เข้ารถจักรได้
ยอมเธอไปเลย นี่กระป๋องแป้งอันกล่องอันนี้กระดาษกระดูก นี่จะถือได้จะเอียงแน่
ก็ลืมยังดิเนี่ย
เตะตู้บงจะเอามาอย่างนี้ตู้
น้ำข้าวปุ้นคือบูดซะแหละ ซึ่งหอยถ้าเขาลงเนี่ย
เก็บเข้ามาแล้วก็บ่จักเอาออก พุกน้ำกับพุกในมือนี่ก็ได้ อืม คือแตกคือ ใส่
เอียง เรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่แล้ว เอาออกมาเองบ่เมียนตักผ้าไว้เอามันนี้ ออกมันบ่มีเบรก
มันก็คนออกเป็นเพื่อน ออกไปกับไปหกอีก
คนเจอก็จะนั่งจะดูแบบนี้ เก็บทิ้งมาอีก อ้าว อ้าวเนี่ยเข้าไป
ก็เลยกระโตก พามัน
เดี๋ยวทานสิเนี่ยไปชาบกันในกระตาหวยนะ
เบิ้ลแหละ
ถูก
เอาไว้เช็ดแม่เขามาพอได้เช็ดเช็ดกระดูกไปเลยนะ
คือจะลืมนะ
ไอ้แกงใส่ข้าวรส แล้วนั่นจะหายมันจะล่มกระตายใหญ่นะมาใส่นี่
เออโฟนบริมาค่ะ ไปมีแม่ผูกเยอะเนี่ยอ่ะ อยู่บ่นะมึง
จักจะอยู่บ่อยู่
บริยากคือกระสอบบุหรี่นะ
มาได้บ่เนี่ย เป็นตัวที่
มัดลัดไว้
มาไป เปื่อนแห้ง
ไปหาแล้วนะแพ้ผิดมึงนี่เลยสิเอาเมียนแม่สิเอา
มันหนัก
เอาออกมึงระวังปวด
นี่แม่มัดตัวนี้ไป
อันนี้จ้ะ
ไม่เหียดอก
มึงอย่าว่าเอาเต็มแต่ตอบไปหมอนเลย ว่า
เอาได้บ่ชัว
อย่างโตอย่างยังเป็น
มันหลังมือไม่ได้ไร อย่าเพิ่งแม่ ก็มันอย่างมากเลยบอก
หมดแล้ว
เดี๋ยว เอามาอีกอะไร นี่ซื้อฝากเลยนะวะ อู้จากสิพาลง เดี๋ยวนี้มันมียังบ่มียัง โอ้ยหอดบ้านหอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย คนออกจนเบิดในเที่ยง
สรุปอะไรอยู่นะอยู่เพื่อนเพิ่น มานอนบ้านสองทุ่มสามทุ่ม
ออกมาอยู่หน้าไปฮบมาเฮือน
ออกมานี่ก็ออกมานี่
จะมีช่วงเครื่อง
กลับมาแล้ว
มีเครื่องที่ถักเนี่ย
เครื่อง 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 เพื่อเก็บเครื่องแล้วออกมาฮอดหน้านะเพนเที่ยงพอดีพี่น้องกินข้าวอีก
มันบ่ายนะ
โตโต
ข้าวเช้าข้าวเพลเจ้านั้นก็ข้าวแลงอีกมื้อแลง
สี่โมง
บ่ต้องกินมันบ่ายแล้ว อดเอาไปขาย
ขายหยัง
สบายดีอีกรอบพี่น้องมาเด้อฮอตให้ฮอตหน้าได้กินข้าวบัดนี้ บุกตูน มาเด้อ
คือบ้าหัวหาผู้เจ้า
คนมีปลาคนชมแน่
แล่นตะพี่หดพูดแล่นพูดตะพี่พูดไป
เห็นบ่ บักละหาอีแม่บ่ลูก
มาหาเลยเนาะ
โอ้บักกอด
พวกเกี่ยวกันตะกี้ค่ะ
มานี่ เมียวเมียวเมียวบักหามันใหญ่แล้วมันบ่สบายดีเลยมีแต่มีแต่ขี้งัวขี้เป็ด
ตุกขึ้นมาในภูเขาตักค่ะ
ให้ตั้งอยู่ในเฮือน
ทาก่อนลูกทาก่อน
จะเอา
คุณต้องรู้จักท่าคุณรู้ไหม เมื่อยบ่
จะเก็บของใส่
อย่าขึ้นไปได้อีแม่ให้
เสียใจแล้ว
ค่ะ
แก่ดิ มันสิว่าเขาไปใส่เด้มันก็เห็นเบิดผู้คน
ไปเลยมายี่เขาได้ไปเลย
ไม่ใช่
เขียน ลงมันลูกขี้เหล็กแล้ว
เขาล้นแน่เลยนะ คือสิแม่นก้นโคกมันบ่ได้สู้ วัดโตแดดบาดนะ
แดดแบบแดดนะแหละ
จักจั่นออกเลยไปแงนผ้าแงนหมอกเลยบัดนี้
ออกแล้วบ่
นั่นออกนอกคนบ่ตก แต่เก่าน่ะบุญเฮือนหินนะคะไปบุญเฮือนหินแลมันห้องที่นั่นเลยจักจั่นนะ
เบิ่งมันไปนั่งนะ
พี่กะออกไว้
เพราะว่าบ้านบ่แหละทุกมื้อในอะไรนี่ครับคือมื้อนี่คือ
บ่แล้วตาย
คันคือว่านนี่แซ่บ
เอาทงแง่ย่ามไปแห่เงินแผ่นแท้ทางว่านี่ มันห่อน มันร่ำเรือขนาดอยู่ห่มเลยนะ
มือปิดห่านค่ะมันจะเป็นอย่างนี้
อื่นไปเปิดนอนน้ำอื่น ปิดไว้ด้วย
จะกินยังบันโอ้ยอิ่มแล้วกินบัน
แนวกินเต็มกระโตกบว
บ่มีกระโจงบ่มี
กบ่จักแนวกินตุนมามามา
อืมอืมอืม
ถามจื้อมาเด้อตัวเย็นร้อนบ่
บ่เกิน2 มื้อก็เบิดละ
เบิดเดือนนี้เบิ่งคือ
นั่งลงนั่งลงคันอยากนั่งลงโอเค
แถวสามเหลี่ยม
นั่งลงนี่ ฮ่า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  ฮิโอไม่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  มักหลายใหญ่แล้ว อาบน้ำคือสิไม่แห้งครับ
นอนได้เออยาวเลยแหละ คันอาบแล้วอยากนอนนี่จิแหละอยากนอนนี่จิได้เห็นยังไง
นอนก็นอนก็
นอนนี่ค่ะเด้คิดฮอดเฮือนอีกเด้
ตูบตูบ
ในเฮือนน่ะเย็นแต่เข้าไปโอ้ยถูกระเบื้อง
ไปนอนอยู่ตูบพู
แหมแดด
มันบ่ได้แหม
เห็นมันหนาว
แบบอากาศข้างๆ ลม
มันแหมอยู่พอ
ลมร้อน
ลงถูกแล้ว
โอเคทุกคนคลิปนี้คือสิได้ลาแล้วเด้อขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อ ไปแล้วสบายด
สีบายดีจ้า
บ่ค่อยสิมีแฮงแล้ว